สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ตัวอย่างการทึกทักเอาเองตามความปรารถนาของตัณหาของโลก ตัวอย่างของความเชื่อที่อ้างเองหรือทึกทักเอาเองตามความต้องการความปรารถนาของตัณหาของโลกนี้ ซึ่งเป็นศัตรูต่อต้านความจริงของพระเจ้า คือการเชื่อในสิ่งที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากพระคัมภีร์ หรือไม่ได้อยู่ในสัญญาของพระเจ้า ไม่ได้สอดคล้องตามถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเชื่อว่าพระเจ้าจะให้ความมั่งคั่งทางวัตถุเสมอ บางคนอาจเชื่อว่าการมีความเชื่อในพระเจ้าจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งทางวัตถุเสมอ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าผู้เชื่อทุกคนจะร่ำรวยทางวัตถุ แต่สอนให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี และไว้วางใจในพระองค์ สำหรับความต้องการความจำเป็นของเรา ฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่สิบเก้าได้บอกว่า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่าน จากพระสิริอันรุ่งโรจน์บริบูรณ์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ และในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หก ข้อที่หกถึงเก้าได้บอกว่า แต่ความจริงแล้ว การใช้ชีวิตในทางของพระเจ้ามีประโยชน์ยิ่ง หากว่ามีความพึงพอใจ เพราะเราไม่ได้นำสิ่งใดเข้ามาในโลก ดังนั้นเราไม่สามารถนำอะไรออกไปจากโลกเช่นกัน ถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้าก็ให้เราพอใจกับสิ่งเหล่านั้น บรรดาคนที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในสิ่งยั่วยุ ติดบ่วงแล้ว และตกอยู่ในความต้องการอันโง่เขลา และเป็นภัย ซึ่งทำให้คนถลำลงสู่ความหายนะและความพินาศ สอง การเชื่อว่าชีวิตจะไม่มีปัญหา ไม่เจ็บป่วย ไม่จน ไม่มีความทุกข์ยาก บางคนอาจคิดว่าการเป็นคริสเตียนหมายถึงการไม่มีปัญหาหรือความทุกข์ยากในชีวิต แต่พระเยซูเองได้กล่าวว่าในโลกนี้เราจะมีความทุกข์ยากต่างๆนานา แต่ให้เรามีสันติสุข มีกำลังใจ เพราะพระองค์ได้ชนะโลกแล้ว ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหก ข้อที่สามสิบสามได้บอกว่า เราบอกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่าน เพื่อพวกท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้พวกท่านจะมีความทุกข์ยากต่างๆ แต่จงชื่นใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว สาม การเชื่อว่าการกระทำบางอย่างจะทำให้พระเจ้ารักเรามากขึ้น อวยพรเรามากขึ้น ความเชื่อที่ว่าเราต้องทำบางสิ่งเพื่อให้พระเจ้ารักเรามากขึ้นเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆนั้น ไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ พระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเท่าๆกันทุกคน และความรักของพระองค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา และพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่แปดได้บอกว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย โดยที่พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในขณะที่เรายังเป็นคนบาป ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงเก้าได้บอกว่า เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวด และแอบอ้างความดีของตัวเองในความรอดของตนได้ ทั้งสามตัวอย่างนี้ไม่ได้เป็นความเชื่อศรัทธาที่แท้จริงตามถ้อยคำพระเจ้า แต่เป็นความคิดทึกทักเอาเองตามกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง ตามระบบของโลกต่างหาก การมีความเชื่อศรัทธาที่แท้จริง ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำพระเจ้าในพระคัมภีร์ และคำสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทำให้สำเร็จแล้ว เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระประสงค์และความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา พระเจ้าอวยพรครับ